กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม BlaSTzFun Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Final Gear กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Final Gear นะครับผมแหมในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมานี่ต้องบอกเลยว่าโดนคำถามคำถามหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่ถาโถมเข้ามาใน live stream อยู่บ่อยครั้งมากๆเลยนะครับผมซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยนะฮะก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมหลาย ๆ คนไม่รู้นะครับผมพอมันมากเข้ามากเข้าเราก็เลยรู้สึกว่าน่าจะมีคนที่ไม่รู้จริงๆนะครับผมนั่นก็คือคำถามที่ว่าพี่ครับพี่ครับพี่เก็บเวลเร็วๆยังไงครับมีเทคนิคไหมครับ วันนี้นะฮะผมก็เลยจะมาแชร์นะครับผมวิธีการต่างๆ ซึ่งมันคือวิธีการปกตินี่แหละครับผมในการที่จะลงเก็บเลเวลนะครับผมหลายๆคนเนี่ยนะฮะก็อาจจะยังไม่ทราบก็ได้แต่หลายๆคนก็อาจจะทราบอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่มีวิธีที่มันแบบแปลกใหม่หรืออะไรยังไงให้เพื่อนๆเนี่ยได้คาดหวังกันนะครับผมมันก็คือวิธีปกติแหละแต่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการกับตัวเองยังไงดีว่าในแต่ละวันว่าถ้าเราอยากจะให้เลเวลเร็วเนี่ยควรที่จะลงอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่า Final Gear นะครับผมสามารถที่จะหา XP ได้จากช่องทางไหนแบบดีที่สุดอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมสำหรับในส่วนแรกนะครับผมที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยนะฮะทำการลงกันให้ได้ในทุกๆวันนะครับผมนั่นก็คือการลงดันรายวันนั่นเองสำหรับดันรายวันเนี่ยนะครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ดันนะฮะในแต่ละพื้นที่นะครับผมก็จะสุ่มๆกันมานะครับผมจะมีดันสำหรับการป้องกันนะครับผมการคุ้มกันนะฮะการโจมตีนะครับผมแล้วก็จะมีพวกดันอะไรต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นมาหลังจากที่เราสำเร็จ quest นี้สัก1 quest นะครับผม ก็จะให้ EXP เยอะมากแล้วนะครับผมในแต่ละวันนะฮะซึ่งดันเหล่านี้ไม่สามารถที่จะทำการ reset หรือว่าทำการเพิ่มสิทธิ์ในการลงได้นะครับผมก็ให้ลงทุกวันห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่ามันดี very good มากๆเลยนะครับผมถ้าหากว่าเราเข้าไปดูเนี่ยนะฮะก็นี่ครับผมจะหน้าตาเป็นสีทองทองแบบนี้นะครับผมให้ใช้สิทธิ์ในการลงในทุกๆวันนะครับผมนอกจากที่เราจะได้ EXP เรายังได้ของรางวัลนะฮะรายวันที่จะให้เมื่อเราทำการเสร็จ quest เหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องพลาดนะครับผมก็แนะนำว่าให้ลงกันตลอดนะครับผม ต่อมานะครับผมจะเป็นการท้าดวลนะครับผมซึ่งการท้าดวลเนี่ยนะฮะก็จะมีในทุกพื้นที่เช่นกันนะครับผมจะเป็นดันสีขาวๆแบบนี้นะฮะซึ่งไอการแข่งแบบนี้เนี่ยนะผมจะเป็นที่จะต้องใช้สิทธิ์ในการลงนะครับผมซึ่งสิทธิ์ในการลงเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะทำการกดคูณสิทธิ์เพื่อทำการลงทีเดียวแบบ10รอบไปเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากมายนะครับผมซึ่งสิทธิ์ในการลงเหล่านี้สามารถที่จะทำการเพิ่มได้นะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับผมไปสนับสนุนเกมนะครับผมโดยการซื้อ Prime Supply นะครับผมก็จะได้รับสิทธิ์ในการท้าดวลเพิ่มขึ้นอีก 20 ครั้งต่อวันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ซื้อนะครับผมแต่ว่าอยากจะลงอีกก็ยังสามารถที่จะทำการซื้อสิทธิ์เพิ่มขึ้นได้นะครับผมได้อีกถึง 20 ครั้งต่อ 1 วันนะครับผมโดยสิทธิ์ในส่วนนี้นะครับผม1สิทธิ์เราจะได้ไอตั๋วท้าดวลเนี่ยนะครับผมทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันนะฮะซึ่งมันจะเพิ่มนะครับผมจำนวนในการใช้เพชรนะครับผมในการรีในส่วนของสิทธิ์นี้นะครับผมเรื่อยๆนะฮะก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่เคยกดเกิน4ครั้ง5ครั้งไม่เคยกดเกินนั้นก็คือมันจะเสียประมาณ20 20 20 50 50ซึ่งผมยังไม่รู้ว่ามันมากกว่านี้อีกเท่าไหร่นะครับผมไปจนถึงสุดซอยแต่ว่าหลังๆผมเริ่มรู้สึกว่ามันไม่คุ้มอะไรอย่างนี้นะฮะถ้าใครไหวนะครับผมที่จะทุ่มทุนสร้างนะครับผมกับการเพิ่มเลเวลสามารถที่จะทุ่มกันได้นะครับผมกับการซื้อสิทธิ์เพิ่มในแต่ละวันนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นสำหรับดันนี้เลยนะครับผมมันคือ dungeon นะว่าง่ายๆนะครับผมมันคือ dungeon ที่เราเนี่ยนะครับผมจะสามารถลงได้กันในทุกๆพื้นที่ ถ้าหากว่าเลเวลของเราเนี่ยนะครับผมถึงแล้วมันปลดล็อกมาอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมจะเป็นดันเลเวล30นะครับผมในส่วนของดันตรงนี้เนี่ยนะฮะตรงนี้จะเป็นเลเวล20 30 40 แล้วก็ 50 อะไรแบบนี้ตามลำดับนะครับผมซึ่งระดับของดันเนี่ยนะครับผมถามว่าจะมีส่วนของ ระดับเลเวลแล้วก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้นไหม มีส่วนนะครับผมคุณสามารถที่จะลงดันเลเวลสูงสุดที่คุณสามารถลงได้นะครับผมแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยนะครับผมระดับสำคัญกว่าฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับผมเป็นจุดเริ่มต้นก็คือเลเวล30 จะเห็นได้ว่าเลเวล30นะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยนะครับผมมาทำการลงดันนี้นะฮะจะเห็นได้ว่าเริ่มต้นมาเนี่ยมันเลเวล20 มันได้น้อยกว่าครับผมแต่ถ้าคุณลงระดับ 40 ได้ 50 ได้ 60 ได้ คุณจะได้ EXP มากกว่าดันที่แล้วครับผมว่าง่ายๆก็คือดันนี้เนี่ยนะครับผมอยากให้คุณเนี่ยลงในระดับสูงที่สุดเท่าที่คุณลงได้ฮะนั่นก็คือระดับ Hell หรือระดับฮีโร่ไปเลยนะครับผมแต่ว่าจริงๆก็คือ Hell ก็อาจจะหืดขึ้นคอแล้วนะครับผมนะก็นอกจากจะได้เซตแล้วคุณยังจะได้ EXP เยอะมากๆนะครับผมในแต่ละวันสิทธิ์สำหรับการลงจะอยู่ด้านบนนี้เลยนะครับผมเป็นภาพจำอย่างชัดเจนนะครับผมก็คือเพิ่มไปให้ได้ 50 สามารถที่จะลงรวดเดียว ก็สามารถที่จะรับ EXP และของรางวัลคูณ 5 กันไปเลยอะไรประมาณนี้ ซึ่งสำหรับภาพจำก็ยังสามารถที่จะทำการรีให้เพื่อนๆสามารถลงได้มากกว่า 5 ครั้งต่อวันด้วยนะครับผมโดยไอการเพิ่มเนี่ยนะครับผมจะเพิ่มคริสตัลนะครับผมทีละ 10 20 30 40 50 ถ้าหากว่าต้องการที่จะรีให้ภาพจำของเราเนี่ยนะผมเพิ่มขึ้นมาอีก 5 ครั้งนะฮะโดยรวมๆแล้วคือเราจะจ่ายทั้งหมด 150 นะครับผมแต่ผมบอกเลยนะฮะว่า EXP กับความคุ้มค่าที่เราต้องจ่ายนะครับผมคือ 150 เพชรเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ EXP เยอะมาก เยอะยิ่งกว่าการรีสิทธิ์ในส่วนนี้นะครับผมในมูลค่าที่เท่ากันนะฮะก็คือถ้ารีสิทธิ์ในส่วนนี้เนี่ย150 เพชรคุณก็ต้องบอกเลยว่าดันนี้จะให้มากกว่านะครับผมและเร็วกว่าด้วยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมถ้าหากว่าใครเนี่ยพร้อมที่จะทุ่มทุนสร้าง ก็สามารถที่จะเพิ่มกันได้ แต่ผมไม่แนะนำว่าให้เพิ่มนะครับผมมากกว่า 50 นะฮะก็คือว่าถ้าเราลงไปแล้ว 5 ใช่ไหมรีขึ้นมาอีก 5 ครั้งไปเลยนะครับผมก็คือเสีย150 แน่ๆเลย1วันเสีย150 แน่ๆส่วนอันนี้สุดแล้วแต่ใจปรารถนา คุณอยากจะใส่กับเขามากเท่าไหร่ก็เชิญได้ตามสะดวกครับผม นะฮะ ต่อมานะครับผมจะเป็น dungeon ที่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบก็ได้นะครับผมซึ่งหลาย ๆ คนก็บอกว่าโอ้พี่ผมพลาดแล้วหลังจากที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมฟังกันดีๆนะฮะสำหรับ quest กิจกรรมนะครับผมตอบมาเนี่ยจะเป็น quest ของดันอายาคุโจนะครับผมซึ่งอายาคุโจเนี่ยนะครับผมในส่วนนี้หลาย ๆ คนก็คงจะลงกันไปแบบจนเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแลกของกันครบแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยที่อาจจะยังไม่ทราบก็ได้นะครับผมว่าถ้าหากว่าเรายังรับของรางวัลในดันนี้ไม่เสร็จนะครับผมหรือก็คือยังเหลือหน้าของรางวัลไว้ให้คุณแลกต่อเปรียบเสมือนกับว่าคุณเนี่ยยังทำอีเวนต์ไม่จบอ่ะคุณสามารถที่จะทำการลงดันนี้กันได้แบบไม่จำกัดจำนวนครั้งนั่นเองนะครับผมสำหรับ dungeon นี้นะฮะจะให้ค่าตอบแทนอยู่ที่ EXP 177 ต่อ 1 รอบ และได้เงินอีกประมาณ 300 กว่าๆอีกต่อ 1 รอบนะครับผมสำหรับ dungeon นี้ฟังดูมันอาจจะดูกิ๊กก๊อกก้องแก๊งกิงกองแก้วอะไรอย่างนี้นะครับผมว่าเอ้ยมันได้ EXP น้อยจังเลยอ่ะดันที่แล้วกูได้เป็นหมื่นใช่ครับผม แต่ดันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้สิทธิ์ในการลง ไม่ต้องใช้เพชรในการรีนะครับผมใช้แค่แรงของคุณที่มีอย่างเดียวนะฮะสำหรับการที่จะลงดันนี้ ซึ่งแน่นอนหลาย ๆ คนไม่ใช้แรงฮะใช้เครื่องทุ่นแรงด้วยกันทั้งสิ้นนะครับผมนั่นก็คือใช้ macro แล้วก็ใช้ auto click นะครับผมซึ่งไอ้ส่วนเหล่านี้เนี่ยนะครับผมจริง ๆ ถามว่าผิดไหมอาจจะผิดก็ได้นะครับผมแต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงในส่วนนั้น แต่ว่าคนที่บอกว่าเล่นมาเป็นปี ยังไม่มีใครโดนแบนนะครับผมในส่วนนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับผมที่ทำการลงนะครับผมแล้วก็ไอ้ใช้สิทธิ์ไอ้ส่วนนี้หมดแล้วเนี่ยนะครับผมคุณเนี่ยนะฮะจะลงได้แค่วันละ 10 รอบต่อวันเท่านั้นครับผมโดยดันจะเปิดขึ้นมาเป็นเลเวล 60 แทน เดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สิทธิ์ในการลงดันอายาคุโจจนครบแล้วนะครับผมหน้าตาของดันเนี่ยนะฮะก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับผมก็คือจะมีการเพิ่มระดับขึ้นมาเห็นไหมฮะว่าจะได้เป็นระดับ 60 นะครับ Elite <laughs> เลเวล 60 นะครับผมคุณจะได้ท้าดวลได้แค่ 10 ครั้งต่อวันเท่านั้นฮะซึ่งไอการลงแบบนี้ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์นะครับผมเพราะว่าคุณเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะได้รับชุดของอายาคุโจเพิ่มเติมนอกจากสิ่งที่คุณแลกมาฮะอย่างที่ทราบกันดีว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยนะผมทำการแลกชุดของอายาคุโจนะครับผมคุณเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้รับนะครับผมกันอย่างน้อยๆก็คือ 1 เซตนะครับผมทุกคนนะจะมีเซตของอายาคุโจ 1 เซตนะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยทำการแลกจนครบไปแล้ว คุณได้รับดันเลเวล 60 มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย คุณจะมีโอกาสได้รับชุดเพิ่มเติมอีกมากมายหลายครั้งนะครับผมซึ่งก็ข้อดีของมันก็คือการเอาไว้คัดออฟหรืออะไรต่างๆนะครับผมว่าเออเนี่ย option เรามันไม่ดีว่ะเริ่มต้นเราหาเพิ่มมาได้นะครับผมแต่คุณจะหาได้แค่วันละ 10 ครั้งเท่านั้น เห็นไหมฮะว่าชุด drop มาเพียบเลยนะครับผมเนี่ยฮะมีชุดมากกว่า1ฮะ แต่ใดๆก็แล้วแต่ฮะไอชุดเหล่านี้คุณใส่ได้เลเวล 50 ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีระดับนะครับผมเลเวลของทีมคุณเนี่ยมากกว่า 50 นะครับผมคุณถึงจะสามารถอัพเลเวลนักบินของคุณขึ้นไปถึงระดับ 50 ได้นะครับผมอันนี้บอกไว้เฉยๆว่าสำหรับคนที่ยังไม่ทำการแลกนะครับผมของรางวัลของกิจกรรมนี้จนครบให้คุณเก็บเอาไว้ก่อน <laughs> เนี่ยผมแลกจนครบแล้วผมเสียดายนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าจริงๆเราก็ใช้ความเนิบๆนะครับผมชิวๆเก็บเลเวลมาเรื่อยๆก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังใช้สิทธิ์นั้นไม่แลกผมอยากให้คุณเนี่ยนะฮะพยายามเก็บเลเวลในส่วนนี้นะครับผมไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับเพราะว่าดันนี้นะครับผมจะอยู่ตลอดไปนะครับผมดันนี้จะอยู่ตลอดไป ซึ่งใครที่ แลกครบแล้วก็จะไม่มีตลอดไปเช่นกันนะครับผมในเงื่อนไขนี้นะฮะใครที่อยากจะได้ดันชิวๆนะครับผมฟาร์มแบบไม่จำเป็นต้องใช้เพชรฟาร์มแบบชิวๆกดแบบเพลินๆนะครับผมก็อย่าแลกกันครบนะครับผมเอาเหลือไว้หน้าสุดท้ายนะฮะแลกทรัพยากรอื่นๆมาใช้เหลือไว้หน้าสุดท้ายแล้วเราก็ฟาร์มต่อไปตราบนานเท่านานจนกว่าคุณจะพอใจกับสิ่งที่คุณได้นะครับผมคุณค่อยเลิกฟาร์มแล้วคุณก็ไปหาเซตอายาคุโจกันได้นะครับผม ต่อมานะครับผมสำหรับดันนี้เนี่ยนะฮะผมว่าหลายคนข้ามนะครับผมก็เชื่อว่าหลายคนข้ามเพราะผมก็ข้ามในช่วงแรกเหมือนกันนั่นก็คือพล็อตส่วนตัวนะครับผมของเอวารีนนั่นเองนะครับผมสำหรับพล็อตส่วนตัวของเอวารีนเนี่ยนะฮะหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เจอกันในโหมดฝึกสอนนะครับผมที่เขาเข้ามาสอนกันในครั้งแรกนะครับผมเราก็จะอยู่แค่ครั้งแรกนั่นแหละนะครับผมซึ่งไอ้ด่านเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันมีความสำคัญไหมจริงๆมันก็มีความสำคัญแต่อย่างหนึ่งมันมีความสำคัญก็คือ EXP นั่นแหละ <laughs> เราเนี่ยครับผมสามารถที่จะทำการปลดล็อกเนื้อเรื่องของเอเวอรีนมาได้จนถึงเลเวล 50 ณ ตอนนี้นะครับผมนี่ฮะซึ่งในเลเวล 50 นี้นะครับผมจะให้ EXP ของคุณนะครับผมแล้วก็ให้ของรางวัลต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งของรางวัลต่างๆ เหล่านี้สามารถเอาไปทำการแลกนะครับผมชุดเซตของเอเวอรีนได้ อันนี้ผมเคยทำไปใน part ที่แล้วแล้วนะครับผมว่ามันมีการมีอยู่ของมันเนี่ยมันมีนะคือเราสามารถที่จะแลกชุดเซตเลเวล 20 ถึง 60 ได้เลยทีเดียวเชียวนะครับผมซึ่งของรางวัลก็ตามนี้นะครับผมเนี่ยเราต้องใช้ของประมาณนี้ เหนือสิ่งอื่นใดคือเราจะได้ EXP จากการลงดันนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ควรที่จะลงในทุกๆวันนะครับผมใครที่ยังไม่เปิดนะฮะรู้ว่ามีโหมดนี้หรือเปล่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับผมเราสามารถที่จะลงได้กันทั้งหมด 22 ครั้งต่อวันนะครับผมแต่ย้ำไว้นิดนึงนะฮะว่าทีมต้องแข็งแกร่งนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ 2 ทีมนะครับผมเราจำเป็นต้องใช้ 2 ทีมแบบนี้ฮะในการที่เรานะฮะจะเอาทีมหนึ่งมาเปิดอยู่ตรงนี้ครับผมเพื่อทำการเปิดประตูในส่วนนี้แล้วเข้าไปตีบอสนะครับผมถ้าหากว่าเราเนี่ยนะฮะทีม 2 ไม่เก่ง คุณเอาทีม 2 มาคุณเห็นไอ้พื้นที่เขียวๆนี่ไหมพื้นที่เขียวๆเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ล่องหนนะไม่มีสัญญาณไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่ามีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ซึ่งกูบอกเลยว่ามันมีนะครับผมกูบอกเลยว่ามันมี ทางแก้ง่ายๆ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยทีม 2 ไม่เก่ง เอาทีม 1 ของคุณฮะกวาดให้หมด map ก่อน แล้วค่อยเอาทีม 2 เดิน ถึงแม้เอาทีม 2 เดินมันยังไม่ปลอดภัยเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีแบบศัตรูจากไหนไม่รู้แม่ง summon มาแล้วมันก็จะวิ่งเข้าใส่เราเลยนะครับผมก็คือเอาทีม 2 มาเปิดประตู ข้อเสียของการดันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทีม 2 ของคุณตายฮะ ก็คือไม่มีใครเปิดประตูครับผมพอไม่มีใครเปิดประตูคุณก็ไม่สามารถตีบอสได้แล้วก็ไม่สามารถจบดันได้ นั่นก็เป็นความหมายของว่าเราก็ต้องไปเริ่มใหม่นี่ครับผมหมายความว่าเราต้องไปเริ่มใหม่ <laughs> นะครับผมดันนี้ก็เลยต้องแข็งกันมานิดนึงนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดันนะฮะที่ คนลงนะได้ EXP ก็ประมาณ 5-6 พันเลยนะครับผมได้กันเยอะเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถรับ EXP ได้นะครับผมในส่วนนี้ดันต่างๆที่ผมบอกมาเนี่ยนะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะลงแบบอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่ก็ผมก็เชื่อว่ามีหลายคนที่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้ถึงการมีอยู่ของดันเหล่านี้ด้วยซ้ำนะครับผมก็อยากจะเอาในส่วนนั้นมาแนะนำสำหรับคนที่อยากจะเลเวลสูงๆเร็วๆข้อดีของเลเวลสูงเร็วๆทำไปมันได้อะไรมันก็จะมีการแบบเปิดคอนเทนต์ต่างๆชัดๆเลยเลเวล40เนี่ยนะครับผมเราเนี่ยจะเปิดในส่วนของนี่เลยนะครับผมเป็น เรียกว่าเป็นฐานทัพนะครับเป็นรถฐานทัพของเรานะครับผมซึ่งเราเนี่ยนะฮะก็จะสามารถนะครับผมได้รับนู่นนี่นั่นมากมายนะครับผมสามารถที่จะทำการอัปเกรดต่างๆในโหมดนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามันมีความเกี่ยวพันกันกับภารกิจมือใหม่นะครับผมในหน้าที่6ในหน้าที่7อะไรอย่างนี้ในหน้า5 5 6 7อ่ะ นะครับผมซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะฮะถ้าเราเนี่ยไม่ได้อัพมาเนี่ยนะครับผมเราจะไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับผมเพราะฉะนั้นยิ่งเลเวล40เร็วเท่าไหร่เราก็ต้องยิ่งทำการได้ของรางวัลเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างที่อยู่ในนี้จำเป็นต้องใช้เวลาผลิตนะครับผมก็ต้องใช้เวลาเห็นไหมฮะอันนี้คือผมผลิตผมก็ใช้เวลานะผมอัพเลเวลก็ต้องใช้เวลานะฮะเนี่ยเราต้องทำการผลิตหลายขั้นตอนมากเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับผมในส่วนของไอตัวยานเหล่านี้ให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้ว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็ควรจะทำอะไรบ้างในแต่ละส่วนของยานเนี่ยครับผมเดี๋ยวเจอกันใน part ถัดไปกดติดตามไว้นะครับผมก็ถือว่าเป็นในส่วนที่สำคัญเลเวล50นะครับผมก็จะมี dungeon เปิดมานะครับผมเป็นดันของไวโอเลตเราสามารถเอาแต้มของเราเนี่ยไปแลกของไวโอเลตกันได้ที่หลายๆคนเนี่ยนะกำลังตามหาเฮ้ยน้องไวโอเลตกูถ้ามีชุดมันจะเท่มันจะแรงใช่ครับผมยิ่งเลเวล50ก็จะยิ่งเป็นอย่างนั้นนะครับผมอีกหนึ่งส่วนที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนรอหรือเปล่านั่นก็คือการใส่ชุดของอายาคุโจ <laughs> นี่ครับผมคืออายาคุโจเนี่ยนะฮะจะมีชุดมาตามที่ดันที่ผมบอกไปนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยนะฮะจะใส่ชุดนี้ ต้องเวล50ก่อนเห็นไหมฮะต้องเวล50ก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมหลายคนก็อาจจะรอการมาของส่วนเซต50นะครับผมของตัวอายาคุโจก็เป็นได้นะครับผมว่าง่ายๆเลยก็คือยิ่งเลเวลเราสูงเรายิ่งเปิดคอนเทนต์ทุกอย่างให้มันครบครันสามารถทำได้ทุกอย่างโดยไม่มีข้อจำกัดในการเล่นนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็ถ้าหากว่าไปจนถึง50ได้หลังจากนั้นเราก็ชิวๆนะครับผมสบายๆหรือจะค่อยๆเล่นชิวๆก็ได้เช่นกันนะครับผม สำหรับ part นี้ก็คงจะไม่มีอะไรที่เหนือความคาดหมายนะครับสำหรับคนที่รู้คำตอบอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อาจจะดูฟังน่าหงุดหงิดว่าเอาเรื่องที่ธรรมดาสามัญแบบนี้มาบอกกันทำไมซึ่งมันมีคนที่ไม่รู้จริงๆนะครับผมก็ฝากช่วยแชร์ช่วยไลค์ให้กันด้วยแล้วกันถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้ในทุกๆวันนะครับผมที่ live stream ของเรานะครับผมแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในไอ้นี่สักหน่อยนะครับผมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมมีการ live stream ทุกวันอย่างแน่นอนนะครับผมฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ใน part ถัดๆไปว่าจะเป็นเรื่องอะไรยังไงก็ติดตามกันไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผม bye bye ครับ